สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำวุ้นมะพร้าวอ่อน ส่วนผสมแรก เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ วันนี้เราใช้ปริมาณ 1 ถ้วยนะคะ
อย่างที่ 2 คือผงวุ้นค่ะ เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ลำดับที่ 3 คือน้ำตาลทราย วันนี้เราใช้ครึ่งกิโล ส่วนสุดท้ายคือน้ำมะพร้าว เราใช้ 2 ลิตร วันนี้ภาชนะที่ใส่เราใช้เป็นลูกมะพร้าวนะคะ ฝานเปิดปากและฝานก้นเพื่อให้สะดวกในการวางค่ะ เริ่มทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเทน้ำมะพร้าว 2 ลิตรใส่ในหม้อ เราจะแช่ผงวุ้นในน้ำมะพร้าว ใช้เวลา 5 นาทีค่ะ ค่อยๆเทผงวุ้น วันนี้เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง โรยให้ทั่วผิวน้ำค่ะ ผงวุ้นจะค่อยๆจมลงไปที่ก้นหม้อ เราทิ้งไว้ 5 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวก่อนนะคะ
หลังจากพักไว้ครบ 5 นาทีแล้ว เราคนให้เนื้อวุ้นเข้ากันกับน้ำมะพร้าว แล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวน้ำมะพร้าวและผงวุ้นนะคะ คนตลอดเวลาขณะตั้งไฟ คนไปในทางเดียวกันเพื่อป้องกันฟองค่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการเคี่ยวผงวุ้นให้เข้ากันกับน้ำมะพร้าวค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นละลายแล้ว ก็ให้ใส่น้ำตาลทราย วันนี้เราใช้ 5 ขีดหรือครึ่งกิโลค่ะ คนตลอดเวลาจนน้ำตาลทรายละลายจนหมดค่ะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายแล้ว น้ำจะเริ่มใสขึ้นค่ะ เอาละค่ะ ผงวุ้นของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เคี่ยวน้ำวุ้นต่ออีก 5 นาที หลังจากครบ 5 นาทีแล้ว เรามาใส่เนื้อมะพร้าวกันนะคะ วันนี้เราขูดมาจากมะพร้าวอ่อน 1 ลูก แต่ถ้าใครมีมากกว่านั้นใส่เพิ่มได้ค่ะ เช่นกันค่ะ คนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ คนตลอดเวลาใช้เวลาประมาณ 20 นาทีหลังจากใส่เนื้อมะพร้าวค่ะ วุ้นเราเกือบได้แล้วค่ะ สังเกตที่น้ำ ถ้าใสเป็นอันใช้ได้ค่ะ วุ้นมะพร้าวอ่อนเราได้แล้วค่ะ พักทิ้งไว้สัก 5 นาที คลายร้อนก่อนนำมาตักใส่ลูกมะพร้าวค่ะ ค่อยๆตักจนเต็ม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นมะพร้าวอ่อนในลูกมะพร้าวของเรา ลองทำกันดูนะคะ วุ้นมะพร้าวในลูกมะพร้าว วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ